สวัสดีค่ะ แม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน Official ค่ะ สวัสดีวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะคะ เป็นยังไงคะพี่น้องวันที่ ยี่สิบแปด อันหมู่วานนี่ เออวันวันที่ ยี่สิบสี่ โอ้ยสิละหลง วันที่ ยี่สิบแปดนี่ปิดวงเด้อพี่น้องเจอกันเด้อ เจอกันปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ เจอกันที่สารคามสนามกลางนะคะ ปิดวงสาวน้อยผู้ใดไปให้กำลังใจอีหลากะยี่แปดเด้อค่ะ อันสิเว้าเรื่องวันที่ยี่สิบสี่มุ่นอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ค่ะพี่น้อง เป็นยังไงค่ะ ผู้จัดการ ผู้จัดการอันเราก็ดังเติบเด้ไม่ใหญ่ไล่ไหม ผู้จัดการอันคณะสาวน้อยลำเพลินโชว์กับ อ่าผู้จัดการมุ่นอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ค่ะพี่น้องเราใหญ่บ่ใหญ่ดังบ่ดังรถสองวงพุ่นเด้ศักยภาพเราแหมสุดยอดอีหลีค่ะพี่น้อง สุดยอดอีหลีม่วนหลายหลายค่ะพี่น้องควันหลง ควันหลงของมุ่นอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์นะคะ ทุกคน โอ้ยอ่อนซ่อนนะคะอ่อนซ่อนหมอลำดังนะคะหมอลำเป็นกระแสผู้ใดบ่เว้าถึงบ่ได้นะคะคณะนี้เนาะยายไล่ค่ะหรือว่าเราเรียกอีก อ่า เป็นอ่ายายไล่นี่เป็นฉายาของพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ลำเพลิน Official นะคะ คนเบิ่งตั้ง สามหมื่นสองพัน แม่พี่น้อง สุดยอดปังอีหลีค่ะเฮงๆปังๆเด้อจ้ะ ให้ปังตลอดไปอันพ่อกานต์ชัยแล้วเป็นพ่อฮัก อ่าแล้วฮักอีหลาน้อยด้วยความบริสุทธิ์ใจแล้วว่าบ่ว่าเทศกาลหยังบ่ว่าอันวันเกิดปิดวงเปิดวงเราก็สิมีไลฟ์สดแบบนี้ตลอดไปค่ะพี่น้อง เฮาก็เบิ่งติดตามเบิ่งว่า อี พี ต่อไปเป็นจังใดเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ มุ่นอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์เฮาชมไปแล้วเนาะในช่องพ่อกานต์ชัย อ่าลำเพลิน Official โอ้ลืมเอาแว่นตาใส่ ตัวไหนแมงแมงวีมีค่ะพี่น้องมีแมงวีแมงวีแมงวัน นะคะ ในสวนแม่ใหญ่ใหม่ก็อยู่สวนข้างบ้านนี่แหละค่ะ อยู่ข้างบ้านนะคะ ก็วันนี้ก็จะมาฉีดแคลเซียมโบรอนค่ะ แคลเซียมโบรอนให้กับต้น ลำไยค่ะเราทำลำไยนอกฤดูไว้นะคะมีลำไยอยู่ต้นนึงในสวน ในสวนก็จะปลูกแบบพอเพียงค่ะ อย่างละต้นสองต้นเอาไว้ไว้กินนะคะ พอเราราดสารแล้วมันมีดอกมีช่อเราก็จะให้แคลเซียมโบรอนนะคะเพื่อให้ไม่ให้มันหลุดร่วงเนาะ นะคะ สำหรับแคลเซียมโบรอนเขาก็บอกว่า หนึ่ง หนึ่งช้อนเนี้ย นะคะ ก็ให้ หนึ่งเป้แต่เราใช้แค่ครึ่งเดียวค่ะครึ่งเป้ก็ครึ่งช้อนนะคะ แล้วก็จะฉีดให้สำหรับ อินทผลัมด้วยนะคะ มันจะขยายผลเขาบอกว่างั้นนะคะ จะขยายผลด้วย เราก็ ใช้ได้ทั้งอินทผลัมแล้วก็ ลำไยเลยนะคะกำลังออกช่อสำหรับหมุนวิปุ้ยบันเทิงศิลป์นะคะของเรานะคะที่เราได้ติดตามชมไปแม่ใหญ่ใหม่ก็ได้ให้การสนับสนุนนะคะ เราเป็น เอฟ ซี พลังเงียบนะคะ ก็ ช่วย ช่วยเออ อ่าเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิงไปสองร้อยคะแนนแล้วก็ สำหรับ ทีมรวม คือทุกคนมาเยอะนะคะก็ให้มาลัยรวมไปสามร้อยนะคะสามร้อยคะแนนนะคะก็เป็นที่ชื่นชมยินดีตกใจนะคะที่พ่อกรรชัยมาประกาศว่ามาลัยรวม แสนสองนะคะ สุดยอดอีหลีค่ะบ่แม่นพลังเงียบพลังอุ๋งอิงพลัง เอฟ ซี อีหล่านี่เฮ็ดบ่ได้เด้ข่อยว่านะข่อยตะลึงขนาดข่อยเป็น เอฟ ซี เพิ่นอยู่ข่อยก็ยังตะลึงว่าป๊าดมาลัยรวมแสนสองแม่พี่น้อง ผู้ใดสิเฮ็ดได้เนาะ โอ้ยสุดยอดสุดยอดอีหลีอันนี้คือพลังความรักนะคะ อืมตามคำเว้าอีหลาว่านั่นล่ะคนรอบๆข้างอีหลาก็จะมีชีวิต ที่ดีขึ้นนะคะดีขึ้นทุกคนทุกคนไปด้วยใจค่ะทุกคนอย่างน้องมิวน้อง น้องแบมก็ คือทุกคนที่ไปเขาบ่ได้คาดหวังหรอกพี่ฮอตดี้น้องปอมแปมนะคะทุกคนไปนะมีมีลำเพลินโชว์ไปก็สาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะก็จะมีน้องเดียนะคะ น้องฟ้าใสเนาะและน้องแก้ม ทุกคนไปสนุกม่วนจอยกันสนุกสนาน น้องแบมนี่ตื่นเต้นหลายหลายพี่น้องน้องแบมตื่นเต้นมากได้จับมือน้อยอีล่าน้อยนะคะ เหมือนแม่ยายไม้นี่แหละแม่ยายไม้ไปแม่ยายแม่ยายไม้ก็จะไปจับมือน้อยนะคะเป็นการเติมพลังบวกนะคะให้เรา เกิดความสุขในการทำงานนะคะ นั่นแหละ ความม่วนความซื่นก็เกิดขึ้น มาไล่มือ ปิดวงมูลอุ้ยปุ้ยก็ได้ไปสามแสนกว่านะคะรวมกับของเดิมก็เป็นหกแสนกว่านะคะอีกสองวันค่ะอีกสองวันเราไปชมมาลัยล้านกันค่ะในวันปิดวงนะคะ มาลัยล้านนะคะเดี๋ยวแม่ใหญ่ใหม่ก็จะเดินทางไปนะคะ ไปอันปิดวงนะคะไปให้กำลังใจอีลาน้อย อีลาน้อยก็บอกว่าน้องอุ๋งอิงนะคะ รัตนาพรก็บอกว่า อันไปก็บ่จำเป็นต้องเอาเงินให้ดอก อีหลาอ้าแขนรับทุกคนนะคะแค่ไปอีหลาก็ดีใจแล้วอันนี้คืออ่าความใสซื่อบริสุทธิ์ของอีหลาน้อยอุ๋งอิงนะคะเขาไปชมมาลัยล้านน้ำกันนะคะ ในวันนั้นก็ เอ่อตอนที่แม่ใหญ่ใหม่ไป ไปเรียนนะคะ ไปเรียนเอ่ออบรม เจ โอ วัน ได้มีโอกาสเข้าไปที่โดมสาวน้อยนะคะ ก็ได้ไปสัญญากับอันแม่หวานไว้ แม่หวานแม่แม่แม่ของซ้อนุชไหมเอ่อจะสัญญากับแม่หวานกับแม่บุไว้ว่า วันปิดวงจะเอาหน่อไม้นะคะ เอาหน่อไม้ไปฝาก แม่บุว่า อันอย่าลืมเด้อว่าซั่นเอาย่านางมานำว่าซั่นว่าบ้านแม่บุบ่มีย่านางว่าซั่นเดี๋ยวแม่ใหญ่ใหม่ก็อีตัดหน่อไม้ในสวนของบ้านแม่ใหญ่ใหม่นี่ล่ะไปฝากตามสัญญาเฮาต้องมีสัจจะเนาะเฮาสัญญาหยังไว้ก็ต้องมีสัจจะเดี๋ยวมื้อนั้นก็อีตัดหน่อไม้เอาย่านางเอากระชายเอาเครื่องเครื่องแกงหน่อไม้นั่นล่ะไปฝากนะคะ เดี๋ยวจะตัดไปฝาก เว้าคำใดคำนั้นคนเฮาต้องมีสัจจะค่ะมีความซื่อสัตย์ก็เจริญเนาะเนาะค่ะเนาะนะคะแล้วก็เป็นความสุขทางใจเราด้วยนะคะเราเราปลูกไว้ในสวนค่ะ ปลูกไว้มีเยอะก็แบ่งปันกันนะคะ ก็แบ่งกันเป็นของฝากของต้อนนะของในหัวในสวนแม่ใหญ่ใหม่มาเฮ็ดสวนค่ะเดี๋ยววันนี้ก็จะไปฉีดแคลเซียมโบรอนให้ไอ้ ต้นลำไยค่ะเราราดสารโน่นละค่ะเดือนมกราเดือนปีใหม่ผู้ละจังอีได้กินหมากกินผลเพราะว่าแม่ใหญ่ใหม่เฮ็ดนอกฤดูนะคะวันนั้นมาลัยรวมได้แสนสองนะคะเขา เขาก็ได้คนละ สี่พันห้าร้อย คะแนนก็ถือว่ามากอยู่นะคะทุกคน งึดหลายอัศจรรย์ นะคะสุดยอดพลังบวกพลังเงียบ พลังความดีความงามของอีหลาน้อยทุกคนที่ไป ห้อมล้อมนะคะอยู่ใกล้อีล่านะคะ ก็แฮปปี้กันทุกคนนะคะ เราก็โอ้วันนั้นมีพ่อไก่ด้วยวันนั้นมีพ่อไก่พระเอกน้อยพ่อไก่ก็ไปร่วมแสดงนะคะหมอลำมีตั้งสี่เรื่องไหมหมอลำเรื่องมีสี่เรื่องม้วนม้วนพี่น้องเดี๋ยวรอเนาะรอรับชม อี พี หน้านะคะ อี พี หน้าว่า จะสนุกสนุกสนานขนาดไหนนะคะเดี๋ยวเขาเอาน้ำเติมอันแคลเซียมโบรอนกันค่ะพี่น้อง ได้ครึ่งบัง ได้ครึ่งนึงเพราะว่ามันไม่เยอะ เดี๋ยวฉีดเสร็จ เดี๋ยวฉีดเสร็จก็จะไปข้างนอกค่ะไปสวนข้างนอกนะคะ เอาละเดี๋ยวแม่ใหญ่ไม่จัดการงานสวนก่อนโชคดีมีความสุขทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะฝากติดตามคลิปแม่ใหญ่ใหม่ด้วยนะคะ